ค่ะพี่ nungnu baicha นะคะ จาก nungnu baicha เพจและ nungnu baicha ดอท คอม นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับพี่กับในเรื่องของสิวประจำเดือนนั่นเองค่ะ สิวฮอร์โมนนั่นเองนะคะ ซึ่ง ใครหลายๆคนเนี่ย เช่นยกตัวอย่างจากพี่เป็นต้นนะ พี่จะเป็นคนที่มีฮอร์โมนค่อนข้างที่จะ พอสมควรเลย โดยที่แบบว่าช่วงที่จะมีประจำเดือนเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าเออจะคัดพวกหน้าอกนะคะ แล้วก็จะมีอาการบวมนะคะ ตัวบวมนะคะ อะไรประมาณนี้ ซึ่งแล้วก็แบบช่วงมีประจำเดือนเนี่ย สิ่งที่เลวร้ายมากที่สุดก็คือสิวขึ้นนั่นเองค่ะ แต่ว่าที่เลวร้ายมากกว่าสิวขึ้นนั่นก็คือมันเป็นสิวอักเสบนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้มันจะมีลักษณะก่อนมานี่นะ มันจะเป็นลักษณะบวมๆ แล้วก็เจ็บๆนะ เคยเป็นไหมอ่ะ พอเจ็บสักพักหนึ่งเนี่ย อีกวันหนึ่งมันจะกลายเป็นแบบหัวหนองละ พอเป็นหัวหนองเสร็จปุ๊บสักพักหนึ่งก็จะกลายเป็น ถ้าโชคดีก็ไม่เป็นหลุมจะกลายเป็นรอยดำ แต่ถ้าเกิดว่าโชคไม่ดีเนี่ยก็จะกลายเป็นหลุมสิวใช่ไหมคะ ซึ่งวิธีการรักษาสิวฮอร์โมนหรือสิวประจำเดือนเนี่ย <coughs> ในช่วงก่อนมีประจำเดือนเนี่ย นอกจากการจะทานยาคุมช่วยแล้วเนี่ย จะต้องใช้วิธีการทายารักษาสิวควบคู่ไปด้วยกันนะคะ ซึ่งยารักษาสิวก็คือสอนไปหมดแล้วนั่นเอง แต่ว่าวันนี้เนี่ย ก็มีตัวช่วยดีๆที่จะช่วยเรากำจัดสิวในช่วงที่เรามีประจำเดือนนั่นเองนะคะ ช่วงมีประจำเดือนและสิวหัวหนองขึ้นเนี่ยทำยังไงดีคะ พี่ก็มีตัวเทคนิคดีๆค่ะ นั่นก็คือตัว Acne Clear Gel ตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยขอบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะเด่นมากในเรื่องของการรักษาสิวอักเสบนั่นเองนะคะ วิธีการอ่าตัวนี้อ่าลักษณะหลอดจะเป็นแบบนี้นั่นเองค่ะอ่า แบบนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งมันจะเป็นลักษณะเจลใสๆค่ะ จะเย็นๆตอนแต้มไปจะไม่รู้สึกแบบว่าแสบหรือว่าอะไร แต่จะรู้สึกเลยว่าเย็นๆนั่นเองนะคะ ตัวนี้เนี่ย ต้องบอกก่อนเลย step เขาเนี่ยสิวสิวอักเสบเนี่ยที่มันแบบบวมๆแล้วจะกลายเป็นหนองใช่ไหมพอทาตัวนี้ไปมันจะกระตุ้นให้เป็นหนองเร็วขึ้น พอเป็นหนองปุ๊บมันก็จะแห้งไปเลย วันแรกเป็นหนองวันที่สองหนองค่อยๆยุบไป คือบางคนสองวันหาย บางคนสามวันหายอย่างพี่เนี่ยบางเม็ดเนี่ยคืนเดียวหาย บางเม็ดที่เป็นใหญ่มากๆก็สองคืนหายนั่นเองนะคะ พอทาเข้าไปเนี่ยมันก็จะยุบหายไปกับผิวเลยนั่นเอง และที่สำคัญที่สุดคือมันไม่ทิ้งหลุมและรอยดำและไม่ต้องไปฉีดนั่นเองค่ะ ค่อนข้างที่จะ work มากๆเลย และถ้าเกิดว่าเอ่อเรา ทาตัวนี้แล้วหลังจากเป็นสิวอักเสบเนี่ยแน่นอนมันจะต้องมีรอยดำถึงแม้ว่าจะเหลือจางแค่ไหนก็ตาม เจ้าตัวนี้เนื่องจากมีซาลิไซลิกในการผลัดเซลล์ผิวแล้วที่จะทำให้รอยดำจางลงไป แต่ว่ามันก็ยังคงเหลือใช่ไหมก็จะมีเจ้าตัวนี้ที่ทาควบคู่กันไปได้เลยนะ นะคะ Astaxanthin Whitening นั่นเองค่ะ ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็จะเป็นเซรั่มที่เกิดจาก astaxanthin นั่นเองนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีที่ได้จากสาหร่ายทะเลแดงจากธรรมชาติเลย ซึ่งเจ้าสาหร่ายแดงจากธรรมชาติเนี่ย เวลาเกิดตามปกติเนี่ยเขาก็จะมีสีไม่เท่ากัน บางใบจะแดงมาก บางใบจะแดงเข้ม บางใบจะแดงน้อยนั่นเองนะคะ ซึ่งเจ้าตัวเนี้ย เขาค่อนข้างอ่อนโยน คือไม่ใส่ทั้งสารเคมี ไม่ใส่สีนู่นนี่นั่น เป็นสีจริงจากธรรมชาติที่ได้มาเลยนั่นเองนะคะ จึงสังเกตได้ว่าบางครั้งเนี่ยสีอาจจะจาง บางครั้งสีอาจจะแดงเข้ม นั่นคือขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของแอสตาแซนทีนนั่นเองค่ะ ก็สามารถทาควบคู่กันไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ลาไปก่อนกับทริคดีๆในการที่จะจัดการเรื่องสิวอักเสบนั่นเองค่ะ โอเค ไหนๆมาละ มาไม่มามือเปล่าแจกให้นะคะ อย่างละสองรางวัลนั่นเองค่ะ กติกาเดิมค่ะ ไลค์คลิปนี้ repost คลิปนี้นะคะ แล้วก็บอกเหตุผลให้หน่อยว่าทำไมถึงอยากได้ นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่ไว้เลย เดี๋ยวพี่จะทำการจัดส่งไปถึงบ้านเลยค่ะ โอเคค่ะ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ